ครับนายแท็กเอ เจอใครไม่เจอ เจอกับคุณจำเรียงธรรมกิจลงกึ่งเล็กเมืองนนท์ท่อสุดเล็กเมืองนนท์วงล้อเอสตอง KR มือทิพย์นะครับ KR มือทิพย์มาสมัครกับพี่ปาล์มได้เลยนะเวลานี้ครับ KR มือทิพย์นะครับ มาสมัครแข่งกับพี่ปาล์มในห้อง control ได้เลยเดี๋ยวนี้เลยครับ KR มือทิพย์นะครับ ท่านผู้ชมครับคู่นี้บิ๊กแมตช์นะครับราชสีห์เมืองปทุมนุคลอง6พบกับราชันเมืองนนท์เล็กเมืองนนท์ เอาละครับทั้งสองทีมเลือกใช้ท่อสุด LMN ทั้งคู่ แล้วก็วงล้อเอสตองซีรีส์7ทั้งคู่ครับขอบคุณกันด้วยฮะ ขอบคุณลุงกึ่งสมพงษ์คลอง7ครับ SPK 7ขอบคุณลุงกึ่งเล็กเมืองนนท์ครับ เฮ้ยในหัวดูแลนะเล็กด้วย ในหัวบิน เอาละครับคู่นี้ครับบิ๊กแมตช์จริงๆครับนี่แค่รอบ16คันสุดท้ายใน KR ครับยกย่อมาจาก NGO ครับวันนี้ โอ้โหเอาแล้วครับ เข้าไฟครับ เข้าไฟ พร้อมแล้ว เข้าไฟ ออกมาแล้วครับโอ้โหออกตัวชูดออกมาเลยอาร์มระยองภูมิราชบุรีในนามของราชสีห์เมืองปทุมนุคลอง6ลงกึ่งสมพงษ์คลอง7 SPK 7ออกตัวนำลงกึ่งเล็กเมืองนนท์ท้อสุดเล็กเมืองนนท์อยู่เล็กน้อยถึงปานกลางเอาแล้วเป็กชัดชัยจะตามอาร์มระยองทันหรือไม่ทันแล้วเรียบร้อยครับเล็กเมืองนนท์เข้าเส้นชัยครับพี่น้องโอ้โหท้ายโคตรแรง